ก็จากกระแสดราม่านะฮะ work hard to survive ใช่ไหม เออ ต้องทำงานหนักเพื่อการอยู่รอดใช่ไหม แล้วไอ้ที่เขาโละพนักงานปลดพนักงานหมื่นๆคนนั้นเขาทำงานไม่หนักเหรอฮะ ใช่ป่ะ อย่างนี้ถ้ามันเป็นงานที่เขาเรียกหาคนมาทำแทนได้ ยังไงคุณก็อันตรายฮะ เหตุผลเพราะว่าคุณไม่ได้แข่งแค่ในประเทศฮะ คุณแข่งต่างประเทศด้วยฮะ ที่เขาย้ายฐานการผลิตออกจากไทยไปเนี่ย เขาย้ายไปไหนฮะ ต่างประเทศใช่ไหม ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกผลิตรถยนต์ใช่ไหม แต่ว่าเขาย้ายที่ไปผลิตที่อื่น ถูกไหมฮะ แล้วพนักงานทำไงฮะ ก่อนหน้านี้ทำงานเบาเหรอ ก็ไม่ใช่ไหม มันไม่ได้แปลว่าทำงานหนักแล้วจะรอดนะ แต่ว่าเราต้องเป็นสินค้าที่ไม่โดนทดแทนได้ง่าย อันนี้คือมันจะตรง point กว่า ถ้าสมมุติเรายังเป็นคนที่ถูกทดแทนได้ง่ายเนี่ย ต่อให้เราทำงานหนักชิบหายไววอดเลย มันก็อันตรายอยู่ดีฮะ เขาก็ปลดได้อยู่ดีฮะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นอะไรล่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำความสะอาดตึก ทำความสะอาดเร็วมาก อยู่ๆก็มีไอตัว robot ทำความสะอาด เป็นไงฮะ เขาต้องจ้างเราต่อทำไม ในเมื่อเขาใช้ robot มันถูกกว่าไง เออ อันเนี้ยตัวอย่างของคนที่ถูกทดแทน ถามว่าคนที่ทำงานทำความสะอาดตึกคนที่ว่าเนี่ยเขาเก่งไหม ในงานที่เขาทำเขาเก่งนะทำเร็วมากเลยนะ แต่ทำไมยังโดน robot แย่งงานฮะ เพราะงานมันโดนทดแทนง่ายไง เนื้อหาของงานอ่ะมันโดนทดแทนได้จากเทคโนโลยีไงนะอันนี้เป็นอันที่อันตรายนะ ถามว่าเขาทำงานไม่ work hard เหรอ เขาไม่ได้ทำงานหนักเหรอทำความสะอาดทั้งตึกเลยนะ ไม่ได้ work hard เหรอ วิศวะก็เหมือนกันทำไมหลังๆวิศวะถึงได้ตกงานฮะ ก่อนหน้านี้วิศวะเป็นอาชีพยอดฮิตเลยนะ เขาผลิตเพิ่มใช่ไหม ผลิตเพิ่มออกมาเยอะเกิน เกินกว่าความต้องการทำให้บางส่วนตกงานไง แปลว่าอะไร แปลว่าหมอเนี่ยถ้าเขาผลิตเพิ่มมาเนี่ยตกงานได้เหมือนกัน ต้องดูว่างานของเราอ่ะมันหาคนมาทำแทนง่ายไหมนะอย่างเช่นหมอตอนนี้ยังมีประมาณสักแสนคนเนี่ยยังอาจจะขาดอยู่ แต่ถ้าเขาผลิตปีละหมื่นนะ10 ปีก็ได้ละ200,000งานหมอก็ค่าจ้างก็จะถูกลดลง คุณภาพอีกเรื่องหนึ่งมันก็มีทั้งเก่งทั้งไม่เก่งแหละ